สบายดีพี่น้องโอ้ลมกระตากแดดเหลี่ยมมงๆอยู่พี่น้องเลย ลมแรงมากนะพี่น้องนะ คือไล่สดเมื่อวานนี่ลมแห้งโอ้บ่าวเพชรไปเบิ้งย้อนหลังก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง ที่ยังรับชมให้เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณยังเบิ้งให้ลมแห้งเสียงมีแต่ลม ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
อันมักพริกผงซื้อมา
มื้อนี้เขากะสิมาเฮ็ดหยังครับแม่หม้อนี่
โอ้ยเสียดน้ำต้มใส่งัวใส่กล้วยนี่แหละ
ต้มใส่งัวใส่ควายมาขอเบิ่งแหน่เด้อพี่น้อง โถก็ได้ใส่งัวมาต้มเต็มหม้อตัวเนาะบัดนี้ กระซื้อกระย่านเฮาล่ะพี่น้องบัดนี้พี่น้อง ต้มไส้อ่อนวัวเด้อพี่น้องเด้อ แต่แซ่บแต่ว่า สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักครับแพงมาพี่น้อง มื้อนี้ก็มีเมนูเด็ดคือเก่าพี่น้อง ต้มไส้วัวเด้อพี่น้องใส่วัวอ่อนแซ่บๆเลยพี่น้องนี่น้ำซุปต้ม น้ำต้มใส่นี่นะพี่น้องแล้วก็แจ่วขม นี่ใส่ยังไงก่อนพี่น้อง ยอดนี่ใส่ก่อน ทำบ้านๆเฮาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เข้าไปแจ่วขมหม้ออันนี้แจ่วไส้บีเด้อพี่น้อง ว่าสิพาพี่น้องไปนั่งกินอยู่ ตารางก็โอ้ยลมแห้งพี่น้องเลย ต้องขึ้นมาลี่เทั้งลี่เทั้งแมงวันลี่เทั้งลมผักกำเฮากับต้นหอม ผักเสริมเหล้าพี่น้อง แล้วก็ได้ ผักเหลือในตู้เย็น <laughs> ผักเหี่ยวในตู้เย็นนี่แหละโหระพาพี่น้องใส่ซิมเกลียวกันนะ เกี๊ยวมาไปเอาน้ำต้มใส่น้ำ ตัดด้วยกันไก่เด้อพี่น้องเด้อ ก่อนจะกินอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณพี่น้องเลย มีพี่น้องคนเบาให้น้องมนต์กับคำบอกให้เบาเผ็ดน้องมาเศร้าในเบาจังน้อยเนี่ยพี่น้อง ตอนทางงานก็ว่าเวียนงานการบ่เฮ็ดนั่งทางยาคนนั่งทับต่อ <laughs> ทับแตกนั่นแหละพี่น้องเอ้ยอยู่หม่องเดิมบ่ได้มันสิแล้วคนขี้คร้านไงขนาดเฮาเฮ็ดก็ยังว่าเฮาขี้คร้านพี่น้อง มีช่องยูทูบเบอร์ช่องเดียวในโลกใบนี้ ที่พูดได้น่ารังเกียจมากพูดไม่น่าฟังก็อยากให้เจ้าเปิดใจกว้างๆไปเบิ่งช่องที่เขาทำให้ผู้ข่อยเด้อ เพิ่นเว้ารังเกียจของผู้ข่อยอีกอย่าอคติครอบครัวผู้ข่อยหลายอันนี้เขาเว้าเพื่อปกป้องครอบครัวเด้อพี่น้อง ต้องเข้าใจว่าเพจทำแน่เด้อพี่น้องเด้อหลายคอมเมนต์อยู่พี่น้องแต่ว่าเอาเป็นเอาแต่อันนี้มาบอกพี่น้องฟัง ต้องพี่น้อง ไส้วัวพี่น้องเอ้ยมาเด้อพี่น้องเด้อ ใส่นวลเลยเนี่ย ต้มเปื่อยๆพี่น้องเลยใส่แก้วเข้าไป อยากมาเลย โอ้ยน้ำต้มเนี่ยสุดยอดเลยดิ ต้มเปื่อยๆพี่น้อง บอกยังก็บอกให้ครอบครัวเฮาแบบโอ้แบบ กะแกล้งเพิ่นนั่นแหละพี่น้องมาพิมพ์ว่ามันหยังดอกก็บอกซื้อซะ กะแกล้งเพิ่นนั่นแหละซุ่มเฮ็ดในเฮานั่นแหละสมัคร Gmail มาเป็นพัน Gmail เราก็มาบอก Gmail นึงก็ได้บ่เกินเดือน2 เดือน เว้าขึ้นนี่มาพูดไม่น่าฟังโน่นนี่นั่น บัดช่องอื่นเฮ็ดให้ผู้ข่อยเนาะ เจ้าบัดบ่คิดเจ้าบัดบ่ว่า น้องมันบ่ซ้ำนี่ก็ว่าพี่น้องเอ้ย ว่าพูดได้น่ารังเกียจที่สุดในโลกว่าแล้ว มาแม่มา แซ่บเกือบเปื่อยเปื่อยโอ้ยมานั่งเดี๋ยว นี่ธุระพี่น้อง สุดยอดเลย กองเขา ไว้ทานให้ได้พี่น้อง
พ่อใหญ่เพชร
ครับ เอากองเขา
เจ้าเคยเห็นอันนี้บ่
เห็นอย่าง
ขยะ
ยี่อะไรอ่ะ
ขยะสังคม
โอ้
มันเป็นอะไรขยะสังคมกับอันยูทูบเบอร์น่ารังเกียจนี่
นี่แหละนายกำลังบอกอยู่นี่แหละ
ยูทูบเบอร์น่ารังเกียจขยะสังคมเนี่ยไหนมันรังเกียจกว่ากัน
ก็ เท่ากัน
เท่ากันเหรอ
แบบช่องที่ว่าให้เราไม่พูดนะ ว่าในห้องเรา
ยูทูบเบอร์น่ารังเกียจกับขยะสังคม โซเชียลเขาเรียกอะไรวะ
อันขยะโซเชียลเลยเป็นไร
ขยะโซเชียล แต่มันว่าให้เรา ยูทูบเบอร์น่ารังเกียจเกิดมาไม่เคยเห็น
แม่
ยูทูบเบอร์น่ารังเกียจ
นี่แหละก็ไอเห็นคอมเมนต์นี่แหละก็เลยอยากเบ้าเลยว่ะ
ปล่อยมัน ให้มันเบ้าแล้วกูจังสิได้ด่าขนาดดี
เบ้ายังเบ้าแบบเขาอยากให้เจ้าไปเปิดใจเบิ้งช่องธิดาผู้ข่อยเด้อ แล้วเจ้าไปเบ้าให้เพิ่นแน่
มึงไปเว้านะมึงนั่น
แต่ที่นั่นเนี่ยเขาว่า เพิ่นนั่นแหละมาพิมพ์ เอาเนาะเข้าใจเนาะ อันคนที่เฮ็ดให้ผู้ข่อยแล้วพี่น้อง
เอา คนที่น่ารังเกียจนะคือพวกมึงน่ะ
แม่น
จะบอกว่าให้ซะเด้อ
เขาอยากปกป้องครอบครัวเขาอยากให้พี่น้องมองใจกว้างขึ้น
ตัวมึงเองน่ะ คนไม่รู้จักกันน่ะเข้ามาเสือกมาหน้าด้านด่าเขาน่ะ นั่นแหละคนที่น่ารังเกียจน่ะ กระเตือกกระเลือกกระล่นมาน่ะดิ้นรนเข้ามาเพื่อด่าเขาทั้งที่เขาไม่รู้จักตัวเองน่ะ
ข่อยยังคิดว่าเว้าแบบนี้ต้องเว้าให้พี่น้องฟังเลยบ่ได้เว้าแบบ คือยังว่าข่อยกับน้องม่วนนี่แบบวันๆเนี่ยทำได้คลิปด่าคน
ด่าแม่มันเลยแหละ
ข่อยก็บอกแล้วว่าข่อย บอกให้เฉพาะคนที่เฮ็ดให้พวกข่อย เจ้า กระโตเพิ่นเองละมาพิมพ์พี่น้องเด้อซุ่มเฮ็ดให้พวกข่อยล่ะ
มันบ่โตมันเองดอกมันลายโตอยู่หั่นแหละ
สมุนสมุนสมุน แต่ซ้ำโตเพิ่นล่ะสมุน
น่ารังเกียจกูก็บ่ได้ไปขอมึงกินเด้ล่ะ
บ่ได้ไปเดือดร้อนเด้
กูบ่ได้ไปขอไผเด้อกูสิบอกให้
ถึงครอบครัวข่อยบ่ได้ช่วยเหลือสังคมในด้านอื่นแต่พวกข่อยก็บ่ได้สร้างปัญหาเนาะแม่นบ่
มีแต่พวกมึงน่ะสร้างปัญหาให้ครอบครัวกูนะ
แม่น แซ่บมัน
มึงอย่าคิดว่ามึงจะรอดมึงเข้ามาคอมเมนต์ในช่องกูนะ
หลายอยู่พี่น้องไปเบิ่งโลดคลิปล่าสุด
กระเลือกกระล้นเขามาด่าเขาเอง กูไม่รู้จักหนังหน้ามึงด้วยซ้ำไป
แล้วก็คิดแกนว่าข่อยเป็นขยะโซเชียลขยะสังคม เลยว่าเป็นช่องเดียวที่จะเปิดใจกว้างเลยเด้อยูทูบมื้อน่ะ
แม่นความ บอกมันแน่ มึงไปแหกตาเบิ่งในยูทูบคู่มื้อนี่ค่ะ เขาบ่อยู่ทื่อๆบื้อๆให้คนมาด่าฟรีๆหรอก
ในเฟซนำเด้อ ซุมื้อในเฟซก็บ่ได้แพ้ยูทูบซุมื้อนี่
ด่ามากก็ด่ากลับหั้นแหล้ว สิจ่งมึงไว้เฮ็ดหยัง
เห็นว่าบ่ค่อยบ่มีไผอยู่แค่นี้อยากรังแกนะ
รังแกผิดคนแล้วค่ะ กูสู้นะจ๊ะ ถึงกูไม่มีใครกูสู้นะ
สู้เพื่อความยุติธรรม
เออ กูสู้เพื่อความถูกต้องนะ กูจะมายัดเยียดให้กูผิดนี่ไม่ได้นะ สิ่งไหนกูผิดนะกูนักเลงพอ กูบ่กระจอกคือสูดอก
อะไรที่เฮายอมรับ แต่บ่ได้ผิดเฮาก็ต้องสู้แล้ว นั่นน่ะ
แน่นอน
เนี่ยมันแม่นสูมายัดเยียดให้สู สูมันสิไปยอมเนาะ
เออ ยอมหัวมึงบ่ เรื่องอะไรกูจะไปยอม คนมาเฮือนมาซานกูคือกัน กูสิซื้อให้กินหรือกูบ่ซื้อให้กินมันก็สิทธิ์ของกู สูบ่มีสิทธิ์สิมาสั่งว่าต้องพาไปกินหม่องหั้น ต้องมาจ่ายหม่องนี้ ต้องซื้ออันนั้นให้ ต้องซื้ออันนี้ให้ สูบ่มีสิทธิ์ บ่แม่นเงินครอบครัวสูมาเลี้ยงกู กูพากินหยังก็ต้องกิน แต่คนมาเฮือนกูนะ
บอกเพิ่นอัน กินอันเจ้าที่เจ้ากรณีคลิปแม่งมาเท่านั้น กินไปด้วยแล้วก็พูดด่าไปด้วย มันเป็นคนดีสิเว้าแบบนี้ว่าถึงข่อยสิเป็นตาซัง เจ้าก็อย่าเป็นตาซังส่ำหมู่ข่อยติล่ะ อันมึงก็บ่ซักอันสำลักตายเลยเพิ่นได้เว้า ความหมายเพิ่นน่ะ เอาก็เจ้าดีเจ้าก็สมควรสิเว้าแบบนั้นดอก ให้หมู่ข่อยชั่วซะเนาะ แม่นบ่
บ่แล้ว กูบ่แม่นคนชั่ว
บ่อันเปรียบเทียบนะ
แต่พวกมันน่ะชั่ว ให้พวกมึงน่ะเบิ่งกูดิ้นตายโลดนะ ให้สูดิ้นตายโลด สูเบิ่งกูนั่น
โอ้ แซ่บเลยต้มไส้เนี่ยพี่น้อง
ดิ้นตายโลดเด้อ ครอบครัวกูก็เป็นแบบนี้แหละ เมื่อก่อนผัวกูบ่เว้าหยังเลย ต่อไปนี่ผัวกูก็สิให้ลาวมาเว้าใส่พวกมึงมั่ง สูรังแกครอบครัวกูมามากพอแล้ว
ข่อยยิ่งอันบ่เว้าเท่าใดข่อยก็ยิ่งเสีย
เว้าก็เสีย บ่เว้าก็เสีย
พี่น้องก็อยู่เงียบๆ ซะ อยู่เงียบๆ ซะ ข่อยเบิ่งแล้วข่อยเงียบแล้วก็บ่มีประโยชน์หยัง
แฮ่งหาเรื่องหาราวใส่แต่ละมื้อ
บ่ให้ข่อยทำผิด
สูสันดานหมาสูนั่น หมารอดกัด
หังเงียบเท่าใดหังบ่ให้ บ่มีท่าทีว่าสิน้อยลงถอยลง ได้สิเว้าใส่
เว้าใส่แล้วจักมันแหละ
จะเว้าใส่ข่อย ข่อยต้องปกป้องเจ้าของน่ะ
กูด่าคืนมันบ่ได้ผิดดอก ไอ้สูด่ากูละสูน่ะผิดเต็มๆ น่ะ
โอ้ เปื่อยครับ
กูบ่ได้พาออกไปมีแม่อยู่แล้ว พอสูสิมาด่ากูตั้งหน้าขี้ด่ากูก็ดอกกระเดีย
แม่มันกล้องเขาเนี่ย
มาภาวนาบอกเพื่อนแค่เขาตาย มาซัวนั่งเบิ่งกัน สแต็กเขาก็นั่งเบิ่งคลิปกูนะ สู้นะเยี่ยมอักตัวตายด้วย
แต่ว่า
ตายแล้วก็แล้ว
ว่าคนที่เว้าให้เนาะ
เออ เปื่อยครับ
เปื่อยครับ
บ่เคยเห็นก็เห็นเอาซะ ถ้ามึงผู้ลากมากดีอะไรก็ได้ ไม่เคยเห็น ยูทูบน่ารังเกียจ บัดยังกระเลือกกระล่นเข้ามาเบิ่งช่องน่ารังเกียจอยู่ เออ บ่เคยเห็นบัดคนเข้ามาไปสังขนาดรังเกียจก็บ่ต้องเข้ามาเบิ่งเขา ไปหาเบิ่งแนวสวยๆ งามๆ พุ้นจ้า คุณนาย เออ
ผู้เพิ่นหาเพิ่นให้เบิ่งด้วยความจริงใจเนาะ
ถ้ามึงบ่เบิ่งกูแต่โดนนะ มึงสิฮู้บ่กูน่ารังเกียจ มึงแสดงว่ามึงก็เบิ่งกูมาโดนแล้วล่ะ แม่นบ่ล่ะพ่อ
ก็ขอบคุณเนาะ เบิ่งความบันเทิงเด้อ
เออ โอเคนะ สำหรับคลิปนี้ก็เว้าเฉพาะคนเด้อ อย่ามาภาพรวมกูเด้อ เออ ถ้าภาพรวมกูใส่คืนบ่ได้ กูบ่ได้สนใจเลย หน้าตากูอารมณ์กูบ่ได้ดีคือหน้าตานะจ๊ะ จะบอกให้
ได้
เออ